นะครับสำหรับวันนี้เป็นวันที่ 16 เมษายนนะพี่น้องเนาะทีมงานกองยาวปทุมวรารามทองกองยาวได้พร้อม standby แล้วครับ แห่พระสรงน้ำครับอยู่ที่วัดปทุมวราราม บ้านทับมาตำบลนาทองอำเภอเชียงยืนจังหวัดมหาสารคามนะครับพี่น้องครับ นี่คือทีมงานอาจารย์นักดนตรีเพิ่นครับ
มาเด้อมาเด้อ
เอาประจำที่นะครับพี่น้องครับ ไหวคู่ไหวค่ายแล้วนะครับตอนนี้
ตั้งเขาตัว
นะครับเข้าที่นะครับเข้าที่ครับ
เอาเครื่องไม้เครื่องมือไผมันไปไหน
เมื่อกี้บอร์ดก็คือห่อดีนะครับวันนี้ครับ
จานไม่ใช่จาน
มีแป้งบ่
คุณนี่ตั้ง เห็นว่าเกิด
ไหวคู่ไหวค่ายแล้วนะครับพี่น้องครับ ตอนนี้
ต้มบูดที่เก่าละมือ
มักแต่เสียมือเบียดนี่แหละครับเป็นยังก็เอามาตัวน้อยนะครับ
เมากองเด้อ
ดึงลงมาได้ครับมันได้สุด
เออ
สุดมันซ้ำนี่แล้ว
สุดซ้ำนี่
นะครับ
มือพินครับ เสียงดีปานนี่พี่นาจ้างหนังคักๆพี่น้อง นี่ครับอาจารย์มือคีย์บอร์ดครับป๋าชัยยงซาวไปพี่น้อง วัยรุ่นปลาไผ่ครับเตรียมตัว คุ้มหน้าคุ้มตาดีดีเลยอาจารย์ก็ได้ เอา ไปครับอยู่รถก่อนครับไปเทียบขี้เทียบเสียงจากบาทนะพี่น้องเนาะ
เอาผู้อยู่รถไปเถอะ
ไอ้พวกนี้เสาไม้มาไอ้พวกนี้ร่อง
พี่น้อง เดี๋ยววันสิพากันอยู่ไปเทียบขี้เทียบเสียงนะครับ
ไปเฮาบ้านนี้ง่าย เปิดรถที่ไสนี่
ตอนนี้รถแห่มันน้ำมันเบิดอยู่นะครับบ่ท่านได้สามารถที่เคลื่อนได้ โอ้เห็นงานหลายนาทีนะครับไหนสิเป็นมือคีย์บอร์ดไหนสิเป็นโซเฟอร์ครับรถครับวันนี้ มันคือยังใส่ซีบะมีเกี่ยวแต่ท่านนี่ ไปไปครับไปครับ โซเฟอร์
มาแม่
ไม่อาจารย์ครับตั้งเลยนี่แม่
อาจารย์มือคีย์บอร์ดเป็นคนครับ มือคีย์บอร์ดไม่ไปครับคีย์ป่ะครับเมื่อกี้ นี่นะครับมือสามเข้าครับ
น้ำตกแล้ว
พี่น้องเดี๋ยวรับชม EP ต่อไปครับนี่จะแห่พระสงน้ำกันม้วนๆนำกันนะพี่น้องเนาะ